พามาดูคาเฟ่ที่มาบ่อยสุดในย่านนี้กันครับ ไม่ต้องไปไหนไกล อยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทรานี่เอง ร้านชื่อว่าบ้านต้นไม้สีขาว ติดริมถนนใหญ่เลย พร้อมผ่อนคลายแบบ feel ธรรมชาติด้วย essential oil ทางร้านจะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มเมนูหลากหลาย มากี่ครั้งก็ยังสั่งไม่ครบทุกเมนูเลย มาถึงเมนูที่ต้องสั่งคือช็อกโกแลต real mint เป็นดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นได้กลิ่นมิ้นท์แท้ๆจาก essential oil เกรดบำบัดจากอเมริกา และยังแทนไซรัปที่กินแบบไม่หวานได้ด้วยนะครับ สายหวานต้องเมนูนี้นม rainbow ที่มาแบบ สอง ชั้น มีวิปครีมมาให้ด้วย รับรองเลยว่าลองแล้วจะติดใจ ละมุนไปหมดแล้ว เมนูต่อมาสปาเกตตี้คาโบนาร่าแฮมที่มาพร้อมกับความเข้มข้นเครื่องแน่นได้ใจ ตัวเส้นนุ่มกำลังพอดีเลย กินคาวแล้วก็ต้องกินหวานกันด้วยนะครับ ต่อกันที่มัทฉะ and สตรอเบอรี่ครัฟเฟิลได้สตรอเบอรี่มาแบบสดๆโรยผงมัทฉะบนครัฟเฟิล อีกทั้งยังมีเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อน ที่หวานหอมนุ่ม อร่อยหนึ่งเมนูที่มาทุกครั้งก็ต้องสั่งทุกครั้งเลย ใครสายคาเฟ่ก็สามารถมานั่งชิลๆทำงานไปด้วยได้นะครับ วันนี้วันเกิดผมพอดีทางร้านก็จัดเมนูช็อกโกแลตลาวาที่มาพร้อมกับไอศครีมวานิลา กับสตรอเบอรี่สด พอได้ลองแล้วเมนูโปรดก็ขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูเลย อาหารอร่อย เครื่องดื่มก็มี นั่งชิลก็ได้ เมนูเยอะสุดๆ มาเจอกันได้นะครับ ที่บ้านต้นไม้สีขาว